I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly
คุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้นะครับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดของเราจะลงสนามในโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ 28 ครับ จะเปิดธันเดอร์โดมสเตเดียมต้อนรับการเยือนของทีมทรูแบงค็อกยูไนเต็ดก็จะแข่งขันกันช่วงเวลา 18 นาฬิกาตรงนะครับแฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนสะดวกเรียนเชิญมาให้กำลังใจกันที่ธันเดอร์โดมสเตเดียมกันด้วยนะครับเพราะวันพรุ่งนี้นะฮะเราจะไปต้องการเสียงเชียร์กำลังใจจากแฟนคลับกิเลนผยองของเรานะครับซึ่งวันนี้นะครับเมืองทองทีวีของเรามีโอกาสได้พูดคุยกับจันเตอร์นะครับวีรเทพป้อมพันธ์มิดฟิลด์ห้องเครื่องคนสำคัญของสโมสรเมืองทองนะฮะถึงความพร้อมก่อนที่เราจะเปิดบ้านรับมือกับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดและที่สำคัญแอบทราบมาว่าเขามีชื่อถูกเรียกไปติดทีมชาติไทยชุดซีเกมด้วยล่ะครับคุณผู้ชมในโควต้านักเตะอายุเกินนะฮะเจ้าตัวจะรู้สึกอย่างไรบ้างนั้นตามฟังคอนเทนต์นี้จากวีรเทพป้อมพันธ์ได้เลยครับ
ครับเตอร์พี่ขออนุญาตถามความพร้อมของเพื่อนร่วมทีมแล้วก็น้องๆภายในทีมก่อนที่วันอาทิตย์นี้เป็นบิ๊กแมตช์ระหว่างเมืองทองกับทรูแบงค็อก
ครับก็จากแมตช์ที่ผ่านมาพวกเราก็ มา ที่อย่างที่รู้กันมันก็ไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้แต่เราก็ยังมีโอกาสที่เราจะสามารถขึ้นไปเป็น
อืม
top 3 top 4ได้อะไรเงี้ยครับก็แมตช์นี้ก็เป็นอีกแมตช์หนึ่งที่เราอาจจะต้องเป็นแมตช์สำคัญครับที่ต้องตัดสินว่าแบบจะจบที่3หรือที่4อะไรเงี้ยครับก็ทุกคนก็พยายามแล้วก็อาทิตย์นี้ที่ซ้อมกันมาก็ทุกคนพยายามอย่างหนักแล้วก็อาทิตย์นี้ทุกคนซ้อมดีผมคิดว่าทุกคนน่าจะพร้อมในเกมวันอาทิตย์นี้ครับ
อืม ครับการได้แบบ partner อย่างพี่ชากลับมามันจะทำให้เราแบบมีดีไซน์เกมการเล่นในเกมรุกเพิ่มมากขึ้นเลยหรือเปล่า
ครับผมกับบิชาก็เล่นเล่นด้วยกันมาหลายแมตช์แล้วเล่นด้วยกันมานานก็ค่อนข้างที่จะรู้กันอยู่แล้วครับอย่างบางจังหวะก็ไม่ต้องพูดกันเนี่ยก็จะทดแทนกับตำแหน่งกันบ้างบางทีผมลุกพิชาก็มารับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม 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 อืมฮึ
ซึ่งตรงนี้มัน ก็คงจะเป็น ความคุ้นชินของเราสองคนครับที่ได้ทำงานร่วมกันเหมือนก่อนแต่จากเกมที่แล้วเนี่ยก็อาจจะแบบมีผิดพลาดไปบ้างอาจจะแบบเล่นกับ
อืม
เพื่อนร่วมทีมมันยังไม่ได้ตรงตามที่โค้ชเขาต้องการเลยครับแต่พอได้พิชากลับมาคิดว่าเกมน่าจะดีขึ้นแล้วก็วันอาทิตย์นี้
อืม
น่าจะแบบทำ ไม่ว่าจะเป็นรุกหรือรับเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าลื่นไหลแล้วก็ดีกว่าแมตช์ที่ผ่านมา
ครับก็แต่โดยรวมหลังๆเตอร์ก็จะถอยลงมาเป็นตัวรับซะมากกว่าอยู่แล้วด้วยทีนี้เรามามองถึงทีม BU อ่ะ
ครับ
คือเขาเป็นนักเตะเป็นทีมที่มีนักเตะความสามารถเฉพาะตัวสูงอย่างเกมเลกแรกเราก็เห็นละเหลือตัวน้อยกว่าแต่ว่าแค่เฮอร์เบอร์ตี้คนเดียวมันก็สามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้
ครับ
ตรงนี้ต้องคิดเผื่อไหมว่ามันจะเป็นแบบต้องเจอวันเดอร์ลุยต้องเจอเฮอร์เบอร์ตี้
ครับก็ เขามีคุณภาพอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นลูก
อืม
dribbling ลูกเลี้ยงอะไรหรือว่าการยิงไกลที่ของเฮเบอร์ตี้ที่เลกแรกเราเจอมามันค่อนข้างอันตรายครับแต่เราอาทิตย์นี้เราก็ทำการบ้านไปแล้วโค้ชก็ให้โจทย์พวกเรามาแล้ว
อืม อืม ครับ อืม อืม
เรารู้ว่าเวลาวันอาทิตย์นี้เราจะเจอกับแบบบียูเนี่ยเราควรทำยังไงครับก็เราได้แก้ไขจุดตรงนั้นแล้วเราว่าจะปิดจุดตรงนั้นไม่ให้มันเกิดขึ้นและเสียหายต่อทีมครับ
ครับหลายคนบอกว่าเมืองทองมักจะเป็นทีมที่เล่นดีไม่ดีดีไม่ดีสลับกันอย่างเงี้ยซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ดี
ครับ
เนี่ยนัดถัดไปจะดี
ดีครับนัดต่อไปเพราะว่าเล่นในบ้านด้วยครับ
อืม
มันเหลืออีกแค่3นัดแล้วก็
อืม
ทุกคนก็คงเต็มที่ก่อนที่จะได้ไปแต่ละคนได้ไปพักกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็จะทำให้ดีที่สุดครับ
ครับกองเชียร์จะมีส่วนที่สำคัญไหมครับเห็นได้ข่าวว่าสามารถเอาอุปกรณ์กลองอะไรเข้าไปด้วยได้
ปกติแล้วเอาเข้าไม่ได้ก็
เงียบๆหน่อย
สำคัญอยู่แล้วครับเพราะว่าเสียงเชียร์นะแต่ถ้าแบบ
อืม อืม
มีกองมีอะไรไปเชียร์มันก็ทำให้อาจจะแบบในสนามเนี่ยรู้สึกว่าได้ยินแล้วฮึกเหิมมากขึ้นแบบ
อืม อืม
รู้สึกแบบมีพลังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็สำคัญแน่นอนครับกองเชียร์ทุกคนครับ
ครับถึงแม้อันดับมันจะต่างกันแต่ฟุตบอลมันลูกกลมๆมันวัดกันที่ผลงาน90นาทีเนาะเรามีโอกาสนะ
ใช่ครับ ใช่ครับมันทุกทีมมันมีคุณภาพเท่ากันหมดครับไม่มีทีมไหนที่เล่นเหมือนเดิมทุกแมตช์หรือว่าแบบอะไรทุกแมตช์เพราะว่ามันต้องเจอแต่ละทีมซึ่งแท็กติกมันต่างกันนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับวัดแมตช์นั้นว่าใครพลาดน้อยที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อืม อ่า ครับ แอบถามนิดหนึ่งเห็นช่วงเช้ามันมีข่าวมันหลุดมาบอกว่าชุดซีเกมเนี่ยจะมีเรียกวีรเทพป้อมพันธ์ในโควต้าอายุเกินไป
ครับ
พอเรารู้คิดว่ารู้อยู่แล้วล่ะรู้สึกยังไง
ตอนแรกก็รู้ครับแต่ยังเพราะยังเขายังไม่ได้ confirm แบบโดยตรงว่าแบบ3คนที่อายุเกินมีใครบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ก็ถ้าเขาให้ไปก็ไปครับมันก็คืออีกหน้าที่หนึ่งเพราะว่า
<laughs> อืมอืม อืม ครับ
อาจจะเป็นช่วงที่ปิดเลกทุกคนอาจจะได้หยุดอะไรเงี้ยครับแต่เราก็คิดว่าอย่างน้อยเราไปเนี่ยแล้วก็เป็นประสบการณ์แล้วก็อย่างซีเกมเราก็ไม่เคยได้เล่นมาก่อนเลยครับ
อืม เออ เออใช่
เพราะว่าผมตอน21 22เพิ่งมาเมืองทองตอน23อะไรเงี้ยก็คงยังไม่ได้มีโอกาสที่เล่นและนี่ก็คงเป็นแบบอายุเกินแล้วก็คงมีโอกาสได้สัมผัสรายการนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็อาจจะแบบปีหน้าๆอะไรอาจจะเป็นน้องๆขึ้นมาเนี่ยครับ
อ่า ครับ อืมฮึ
ก็ดีครับก็อยากไปเหมือนกันครับ
ครับเพราะว่าเชื่อว่าใครหลายต่อหลายคนที่พอมีชื่อถูกเรียกทีมชาติอยากไปทุกคนอยากเล่นให้ชาติทุกคน
ใช่ใช่ครับถึงแม้ว่าแบบว่ามันอยากจะพักอะไรเงี้ยครับเพราะว่าไม่ได้พักมาอะไรครับแต่ก็มันก็คือฟุตบอลในสิ่งที่เรารักอยู่แล้วแล้วเราได้รับหน้าที่อะไรครับก็คงต้องเต็มที่กับตรงนั้นครับ
เออ อืม อืม ครับถึงแม้ว่าอาจจะไม่เคยเล่นร่วมกันมาและอาจจะมีเวลาซ้อมด้วยกันน้อยมากๆแต่พี่เชื่อว่าระบบไทยลีกมันเล่นคล้ายๆกันมาเกือบเกือบทุกสโมสรที่เล่นคล้ายๆบิวอัพเนี่ยมันน่าจะปรับตัวไม่ยากเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าน้องๆหลายคนก็อยู่ทีมไทยลีกเท่านั้นเราก็เห็นฟอร์มอาจเจอในสนามบ้างอะไรบ้างถึงแม้จะไม่ได้เล่นด้วยกันเนี่ยแต่เราก็อาจจะจากศึกษาแล้วก็ดูสไตล์อาจจะแบบมีเวลาซ้อมไม่ถึงวันเพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าต้องเดินทางวันที่5หรือเปล่า
อืม อ่า เออ เออ
เพราะว่าเราแข่งสุด4ใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ใช่
เดินทาง5แล้วก็ไปแข่งนู่น7เต็มที่ก็อาจจะได้ซ้อมวันที่ 6วันเดียวเลยครับ
เออ เชื่อละ เป็นวีรเทพโพกิ้งจริง
ครับ
ก็เดี๋ยวโฟกัสเกมไทยลีกก่อนเนาะก็คืออยากให้กองเชียร์ให้กำลังใจกันเยอะๆในวันอาทิตย์นี้นะ
ครับ ใช่ครับก็มันเป็นอีกแมตช์สำคัญครับอย่างที่บอกครับแล้วก็พวกเราจะทำให้ดีที่สุดครับ
อืม
มันเป็นศึกที่แบบว่าเราอาจจะ ชี้ชะตาว่าเราจะได้
อืม
มีโอกาสไปแชมเปี้ยนลีกไหมอะไรครับก็จะทำให้เต็มที่ทุกคนก็
อืม
จะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็คิดว่าเรา จะเอา3แต้มเนี่ยมาฝากแฟนบอลทุกคน
ครับโอเค thank you ครับน้องครับ
ครับขอบคุณครับ
อย่างที่พี่เตอร์บอกไว้นะครับว่าวันพรุ่งนี้นะครับพี่เตอร์เองจะได้ทำงานคู่กับพี่เคนพิชาอุทราอีกครั้งหนึ่งนะฮะจริงๆแล้วสามารถเล่นคู่กับใครก็ได้ละครับแต่ว่าถ้าเป็นพี่เคนพิชาอุทราเนี่ยบางครั้งจังหวะจะโคนนะฮะมองตารู้ใจกันนะครับว่าใครจะซ้อนใครจะสอดตรงไหนนั่นเองนะครับพี่เตอร์ก็จะได้มีสมาธิ concentrate ในเรื่องของเกมรับเพิ่มมากขึ้นด้วยเพราะแน่นอนว่าเราต้องเจอเกมรุกนักเตะที่มีความสามารถเฉพาะตัวอย่างวันเดอร์ลุยแล้วก็เฮอร์เบอร์ตี้เฟอร์นันเดสอดีตนักเตะเก่าของสโมสรเมืองทองและก็จังหวะการยิงไกลต่างๆของนักเตะทรูแบงค็อกยูไนเต็ดที่ทำได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนั่นเองล่ะครับ ก็อย่าลืมนะครับใครสะดวกก็เรียนเชิญให้กำลังใจกันด้วยนะครับณสนามธันเดอร์โดมช่วงเวลา 18 นาฬิกาตรงกำลังใจจากพวกคุณเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยล่ะครับ
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it's